กำลังพ่นยากันอยู่นะครับผมแต่ว่าต้องมาเจอสิ่งนี้นะฮะนี่นะครับผมกำลังจะมานะครับก็คือฝนนั่นเองนะครับทางนู้นเนี่ยนะครับผมคือเสียงดังฮึมฮึมฮึมมาแต่ไกลเลยนะครับตอนนี้เนี่ยนะคือเราก็เพิ่งพ่นยาหมดไปได้สองร้อยลิตรนะครับผมคือ ขอให้พ่นหมดก่อนก็แล้วกันเนาะเออเว้นสักประมาณชั่วโมงแล้วค่อยตกนะครับจะได้เสร็จเร็วๆนะฮะ โอ้โหทุกคนดูสิเห็นไหม เมื่อกี้นี่แดดยังดีมากเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะยิ่งมองไปทางเขาทางนี้เนี่ยนะครับผมคือดำมืดจริงๆนะฮะ พ่นก็พ่นไปคนลากก็ลากไปนะครับนี่เห็นไหม โอ้โห ก็ ต้องเร่งเหมือนกันนะครับผมเพื่อว่าจะได้ไปต้นอื่นให้เร็วที่สุดนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าพ่นโฉบอย่างเดียวนะครับก็ต้องแช่กันนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะได้ยาไม่เต็มประสิทธิภาพเอานะฮะ พ่นทุกวันนะครับผมลุ้นทุกวันนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับผมของชาวสวนทุเรียนนะครับผมแต่ว่าถ้าลมว่าวเนี่ยจะไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับแต่ว่าจะกิ๊กๆหน่อยก็คือว่าพวกลายแดงนะครับผมมันจะมาทำร้ายใบเอานั่นเองนะครับ ระแวงฝนด้วยนะครับผมเพราะว่าเราพ่นยาเสร็จไปปุ๊บเนี่ยนะผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับฝนตกลงมาเนี่ยก็ต้องทำการพ่นใหม่แล้วนะครับผมทำให้ในการ พ่นยานะครับผมมันทั้งเสียแรงแล้วก็เสียเงินโดยไปไม่ใช่เหตุนะครับทางนึงเนี่ยนะก็ตกอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เลยทีเดียวเหมือนกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวสวนทุเรียนด้วยนะครับผมทุกสวนเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ